สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมารีวิว ครืนดักไก่นะครับผม ครืนดักไก่แบบมีล็อกขานะครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูไก่แล้วครับผม ดูต่อไก่ดักไก่นะครับผม ทางค่ายเราก็มีมานำเสนอ มีทั้ง ครืนดักทาง ครืนล้อม ครืนตีนะครับผม มี สี่จุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้วนะครับ มานำเสนอนะครับผม ครืนดักทางนะครับผม ครืนดักทาง สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ครืนดักทาง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้า นิ้วก็มีนะครับ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ห้า นิ้วกับ สี่จุดห้า นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ สี่ นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ห้า นิ้วนะครับผม ดักทางได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็นดักทางจริงๆ ผมแนะนำให้เป็น สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ท่านไหนที่มีปัญหาดักทางติดตัวเมียแล้วหลุดนะครับผม แนะนำ สี่จุดห้า ตัวนี้เลยนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม หลักนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม หลัก หกจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวล่าสุดจะเป็นหลักสแตนเลสนะครับผม ทางค่ายเราละ ล็อตล่าสุดจะเป็นหลักสแตนเลสนะครับผม หลักสแตนเลสนะครับ ปลายปี หกสี่ นะครับผม เป็นหลักสแตนเลสนะครับผม ต่อแบบมีล็อกนะครับผม ล็อกต่อสาย พี อี แบบมีล็อกนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผม สำหรับท่านไหนอยากดักทางและติดตัวเมียแล้วหลุดนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับผม ยิ่งเป็นตัวผู้ยิ่งสบายเลยครับ มันพอมีเดือยนะครับผม นี่ครับลมชมรายละเอียดการของ นะครับ แบบมีล็อกนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม สาย พี อี ห่วงทองเหลือง แบบมีล็อกนะครับผม ติดแล้วก็ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม แบบมีล็อกนะครับ แบบมีล็อกขาครับผม นะครับ ทางค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับผม ทางค่ายเราก็มาจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับผม สี่จุดห้า นิ้วตัวนี้นะครับ มันเป็น สิบเจ็ด หลักนะครับผม สิบเจ็ด หลัก สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สี่จุดห้า นิ้วนะครับ สี่จุดห้า นิ้ว นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ สิบเจ็ด หลัก สามร้อยห้าสิบ นะครับผม แต่ถ้าเป็น ห้า นิ้วนี้ ถ้าเป็นตัว ห้า นิ้วนี่คือ สิบห้า หลักนะครับผม สิบห้า หลักนะครับ จะเป็น สิบห้า หลักนะครับ สิบห้า หลักนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับผม สิบห้า หลัก สามร้อยห้าสิบ ถ้าเป็น สี่จุดห้า นิ้วจะเป็น สิบเจ็ด หลัก สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามชุด หนึ่งพัน นะครับผม สี่จุดห้า นิ้วเหมือนกันครับ สามชุด หนึ่งพัน นะครับ สามผืนนะครับ ลังเก็บ สามอันเลยนะครับ ต้องให้ลังเก็บสามอันเลยนะครับแบบนี้ไปเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสิบเจ็ดหลักนะครับ สี่จุดห้า นิ้วสิบเจ็ดหลักสามผืนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผืนเดียวสามร้อยห้าสิบนะครับ ต่อห้านิ้ว ก็สามผืน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับห้านิ้วนี่จะเป็นสิบห้าหลักสามผืนนะครับได้ลังเก็บสามอันแบบนี้เลยนะครับผม บวกห้านิ้วนะครับ สิบห้าหลักสามผืน หนึ่งพัน บาทนะครับผม ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับผม โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผม ของทางค่ายเรามี มีของพร้อมส่งนะครับผมไม่ต้องรอคิวนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยครับ หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดนะครับห้าชุดสิบชุด หรือยี่สิบชุดก็สั่งมาได้นะครับผม นะครับตั้งนี้จะเป็น สามสิบเอ็ดหลักนะครับผมตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ ตัวนี้เป็นสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสามสิบห้าหลักนะครับผม สามสิบห้าหลัก สามสิบเอ็ดหลักนะครับผม จะเป็นครืนล้อมนะครับ จะเอาไปล้อมไก่นะครับ ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักกับสามสิบห้าหลักจะเป็นครืนล้อมไก่นะครับผม หรือเอาจะเอาไปดักทางยาวๆเลยก็ได้นะครับ ตัวสามสิบเอ็ดหลักนี้ก็ยาวประมาณสามเมตรนะครับสามเมตรกว่าๆนะครับผม พอบ่วงห้านิ้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้สามสิบห้านิ้วสามสิบห้าหลักก็จะเป็นสามสิบสามเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้ความยาวนะครับถ้ากลางถ้ากลางยาวนะครับ จะดักทางยาวก็ได้ครับแล้วแต่ จะเอาไปใช้งานนะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นครืนตีนะครับผม ครืนตีนะครับบ่วงหกนิ้วนะครับครืนตีบ่วงหกนิ้วนะครับมีสองโทนสีนะครับผม มีอยู่สองโทนสีนะ มีสองโทนสีนะครับ สีใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับตัวนี้แล้วก็สีดำนะครับ สีดำแล้วก็เอ็นดำนะครับต่อด้วยสาย พี อี แล้วก็ห่วงทองเหลืองนะครับผม ท่านไหนจะเอากี่ชุดกี่ผืนก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมยังทางเรายังไม่ไม่ผูกเป็นหลักให้นะครับ บางท่านก็เอาสิบห้าหลักบางท่านเอาสิบเจ็ดหลักสิบเก้าหลัก สามสิบหลัก สามสิบห้าหลักนะครับบางท่านเอาไม่เหมือนกันนะครับทางค่ายเราก็เลยไม่ได้ผูกไว้ให้นะครับยังไม่ได้ผูกไว้นะครับ ท่านไหนจะเอากี่ผืน กี่หลักก็โทรมา สั่งหรือโทรมาสอบถามได้นะครับผมแต่ครืนตีนี่เรายังไม่มัด คือตัวที่ผูกไว้นี่คือสิบเจ็ดหลักนะครับ สิบเจ็ดหลักพร้อมส่งสิบเจ็ดหลักนะครับตัวนี้นะครับ สิบเจ็ด หลักนะครับผม สิบเจ็ด หลัก สิบเจ็ด หลักนี่สี่ร้อยบาทนะครับผม สิบเจ็ด หลักนะครับผม ครืนตีนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง หก นิ้วนะ หก หก นิ้วกว่าครับ หกจุดสอง หกจุดสาม นะครับ โดยประมาณนะครับ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม สาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับผม หลักนี้จะยาวกว่าขึ้นขึ้นล้อมครืนทางนะ หลักประมาณ แปด นิ้วนะ ความยาวของหลักนะครับผม ความยาวของหลักเรานะครับ ความยาวของหลักนะครับ จะเป็น แปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นครืนครืนล้อมครืนทางจะจะ หกจุดห้า นิ้วนะครับ นะครับ ครืนทางครืนล้อมเนี่ยมันจะจะสั้นกว่านะ เพราะเป็น หกจุดห้า นะครับ แต่พอครืนตีเนี่ยจะเป็น แปด นิ้วนะครับผม หรือ ยี่สิบ เซนนะครับ ครืน ครืนตีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ โทนดำนะครับ เอ็นดำนะครับ พันหลักดำ เชือกข้าวก็ดำนะครับผม ท่านจะเอากี่ผืนกี่หลักก็โทรมาสอบถามหรือมา เออมาสั่งมาสอบถามได้นะครับผม เพราะว่าครืนตีบางท่านชอบ ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็เอา สิบห้า หลัก สิบเจ็ด หลัก สิบเก้า หลัก สามสิบ หลัก สามสิบห้า หลัก หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เขาให้โทรเข้ามาสั่ง นะครับ ครืนตีนะครับผม เราจะผูกไว้ไม่เยอะนะครับผม ผูกไว้แค่นี้นะครับ ของเรามีพร้อมส่งนะครับ ไม่ต้องรอคิวนะครับผม ฝากด้วยครับผม ครืนดักไก่แบบมีล็อกขานะครับผม ค่ายขี้เมานะครับ มีทั้งครืนทางครืนล้อมนะครับ มีทั้ง สี่จุดห้า นิ้วแล้วก็ ห้า นิ้วนะครับผม ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ